สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเราพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำกุ้งแช่น้ำปลานะคะทำแบบง่ายๆและอย่างรวดเร็วได้ทานกันแบบสบายๆค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ
กันนะคะวันนี้ กุ้งค่ะ สะระแหน่ค่ะ พริกค่ะ กระเทียมค่ะ มะนาว ผักชีแล้วก็มะระนะคะ วันนี้มีแค่นี้นะคะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ จิ้มกันเลยนะคะ ใส่พริกขี้หนูค่ะ กระเทียมค่ะ รากผักชีค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่งแล้วก็ตำ ตอนนี้ละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาแล้วก็มะนาวค่ะ นี่ค่ะ น้ำปลานะคะ แล้วก็มะนาวค่ะ แล้วก็ นะคะ ก็มาคน กุ้งเราปอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็รอพักไว้นะคะ แล้วไปแช่ตู้เย็นให้เย็นๆเลยค่ะ แล้วเราก็เอาออกมาทานกับน้ำจิ้มได้เลยนะคะ นี่ค่ะ น่าทานนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ทานอร่อยๆทำกันแบบง่ายๆนะคะ ไม่ยุ่งยาก เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกุ้งแช่น้ำปลาค่ะทำกันแบบง่ายๆ ทานแบบสบายๆนะคะสำหรับคลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมดูคอยติดตามกันนะคะ คลิปนี้เราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ